เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมมาเจออีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับผมอันนี้เป็นวันที่ สิบห้า กันยานะครับกลตเปิดรับฟังความคิดเห็นนะครับผมปรับปรุงแล้วก็เปิดเผยความเสี่ยงของการซื้อขาย Cryptocurrency นะครับผมกำหนดมูลค่าขั้นต่ำนะครับผมซึ่งแน่นอนในกลตนะครับผมสรุปคร่าวๆคือว่าคือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยในการเข้าใจพื้นฐานเนี่ยการรองรับการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ตลาดสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยจึงมีความเกณฑ์กันมีการเก็งกำไรกันสูงมีราคาผันผวนที่สูงทำให้อาจจะเกิดความเสี่ยงในระดับที่สูงในตลาดทั่วไปนะครับผมซึ่งเขามองถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและแน่นอนในการประชุมคณะกรรมการที่ครั้งที่ สิบสอง นะครับผม หกสิบห้า นะเมื่อวันที่สิบ อ่า หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับผมได้มีมติเห็นชอบในการหลักการที่กลตจึงเปิดรับฟังความเห็นที่ได้รับความเห็นชอบโดยมีสาระสำคัญนะครับดังนี้นะครับผมก็คือ Basic Asset Allocation นะครับผมก็คือ การลงทุนที่เหมาะสมนะครับสำหรับการจัดสรรนะครับผมหรือง่ายๆคือผู้ประกอบการนะครับผมที่มีขั้นต่ำในการซื้อนะทั้งนี้เนี่ยคำเตือนข้างล่างเนี่ยเป็นความหมายที่ชัดเจนต้องชัดเจนนะมีความคมชัดและพิจารณาเลือกโทนสีที่มีความแตกต่างที่ชัดเจนนะครับผมแล้วก็แน่นอนผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับผมประเภทซื้อขายสินทรัพย์นะครับผมหรือ Central Exchange นะครับทั่วไปนะครับผมทั้ง ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับผม ซื้อเวลาแต่คุณจะซื้อเนี่ยคุณจะซื้อขั้นต่ำนะ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ยกเว้นโทเค็นดิจิตอลที่ได้รับอนุญาตให้เสนอซื้อขายตามพรกสินทรัพย์นะครับผมหรือพวก ไอ ซี โอ นะครับ ไอ อี โอ นะครับผมหรือ ไอ จี โอ ช่างแม่งเถอะช่างมันเอาคร่าวๆคือผู้เสนอสินทรัพย์นะครับผมก็จะสามารถที่จะได้ต่ำกว่านั้นนะครับผมโดยพิจารณามูลค่าที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งแน่นอนณช่วงเวลานี้เนี่ยคุณควรเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะผมว่าคุณรู้สึกยังไงกับมันนะครับผมแล้วก็แน่นอนนะครับผมสำหรับสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมสำหรับตัวคุณเองนะครับผมถ้าคุณไม่เสนอความคิดเห็นนะครับผมคุณอาจจะมีความ ชิบหายกับตัวคุณเองได้นะครับผมจริงๆแล้วการเสนอความคิดเห็นก็อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาจากตัวคุณนะครับผมในเมื่อเขาตีมติกันไปแล้วนะครับผม การที่เขาบอกว่าเสนอความคิดเห็นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ตามที่คุณต้องการนะครับผมถ้าถ้ามันไม่เยอะเพียงพอนะ เข้าใจที่ผมพูดนะครับผมถ้ามันไม่เยอะเพียงพอนะครับผมนั่นหมายความว่าขั้นต่ำเนี่ยก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผม เปิดเผยคำเตือนความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นการซื้อขาย Cryptocurrency เนื่องจากผลตอบแทนไม่เป็นตามความคาดหวังและมีความเสี่ยงสูงและมีผล ทับซ้อนจากการลงทุนหรือใช้บริการผลิตภัณฑ์ตามข้อ สามจุดหนึ่งเดี๋ยวขอดู สามจุดหนึ่ง คืออะไรฟะ สามจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง ผู้ประกอบการเอ่ออ่าอันนี้อันนี้เห็นด้วยนะครับผมเอ่อ และควรมีการ รีเช็ค ซ้ำๆจากกลต.อย่างสม่ำ เสมอ พร้อมกับไม่ไว้หน้า ใครทั้งนั้นในการ ทำงาน ไม่เช่นนั้นจะถูก คอรหาว่าเอื้อ ชัดเจนนะครับผมกำหนดมูลค่า ธุรกรรมซื้อสินทรัพย์ขั้นต่ำ minimal purchase นะครับตามข้อ สามจุดสอง สามจุดสอง ก็คือ minimum ขั้นต่ำ ห้าพัน สำหรับธุรกรรมนะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับผม เอ่อฮะวันที่มีผลบังคับใช้ตามบังคับอ่าตามข้อ สามจุดสาม อ่า สามสิบ วันหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษาอืมอันนี้ ไม่เห็นด้วย สำหรับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับผมถ้ามันไหลออกสู่ ต่างประเทศมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยกับประเทศไทยนะครับผมทำทำแบบนี้มันไม่ได้ไม่ได้ช่วยให้เอ่อ <laughs> โอเคครับชัดเจนนะฮะ ยินยอมครับผมส่งข้อมูลไปแล้วนะครับผมผมรู้สึกว่าคืออย่างน้อยอ่ะถ้าคุณ อยู่ในสังคมของโลกใบนี้นะครับผมแล้วคุณมี คือเอาจริงมันไม่มีสิทธิ์หรอกนะพูดตรงๆนะครับผมเราเราเป็นคนคนหนึ่งเป็นคนหัวขวดคนหนึ่งนะครับผมซึ่งกลตมีอำนาจนะครับผมในกำมือนะถ้ามันจะทำอะไรก็ทำได้นะครับผมถ้าเกิดจะทำอย่างนั้นจริงๆนะครับผมแล้วก็คงจะไปเรียกร้องหน้ากลตนะครับผมเพื่อที่ทำให้เขาเข้าใจว่าคือมึงกำลังทำให้เงินน่ะไหลออกนอกประเทศนะครับผมแล้วก็ผมก็คิดว่า คือปกติเงินมันไหลออกนอกประเทศอยู่แล้วแหละแต่มันไม่ได้ไหลออกเยอะขนาดนั้นนะครับผมถ้าทำอย่างนี้เนี่ยเงินมันจะไหลออกนอกประเทศอย่างสนุกสนานแน่นอนนะครับผมก็อยากจะฝากไว้คิดนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยการคิดอะไรพวกนี้เนี่ยมันควรจะต้อง make sense นะครับผมแล้วคิดถึงภาพองค์รวมของโลกใบนี้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ